สวัสดีครับ วันนี้ไอ้บ้าปืนจะมารีวิวหนังชื่อว่า Rogue นะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ว่าอยากให้ไอ้บ้าปืนนะครับผมรีวิวหนังเรื่องไหนอีกบ้างนะครับผม โอเคถ้าเกิดอยากสนับสนุนteam Tango นะครับเรามีเสื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่น1หรือว่าเสื้อซีซั่น2ที่ผมใส่อยู่นะครับรวมถึงแมสแล้วก็ซองปืน custom อีกด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจลิงก์โซเชียลมีเดียจะอยู่ข้างล่างครับโอเคเดี๋ยวเริ่มมารีวิวหนังกันเลยนะครับ Rogue ปี 2020 ครับโอเคหนัง Rogue ปี 2020 นะครับผมเป็นหนังที่นำแสดงโดยเยี่เยี่ Megan Fox นะครับผมแล้วก็ยี่เย่คนหนึ่งนั่นก็คือ Philip Winchester กำกับโดยผู้กำกับที่ชื่อว่า MJ Bassett นะครับผมขอเตือนก่อนเลยนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนัง super super B grade นะครับผมหนัง B grade คืออะไร หนัง B grade นะครับคือหนังที่ไม่ใช่หนัง A grade ครับหนัง B grade นี่คือคุณภาพต่ำลงมาบางทีอาจจะไม่ได้เข้าโรงอาจจะหมับมาที่ DVD หรือ streaming service โดยตรงเลยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับคือหนังทุนต่ำจริง ๆ เลยนะครับ จะทุนต่ำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องของหนังเรื่อง Rogue กันเลยนะครับ อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรีวิวนะครับ ก็เลยจะไม่มีสปอยเลอร์อาจจะคุยถึงบางจุดที่สำคัญที่ต้องคุยจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องแต่จะไม่มีสปอยเลอร์นะครับ เรื่องนี้นะครับผมเกี่ยวกับทหารรับจ้างที่ต้องไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับในเมืองอันนึงในแอฟริกานะครับ ถูกจับโดยโจรแอฟริการู้สึกเป็นโจรแบบ พวกอิสลามอะไรประมาณนี้นะครับผม หลังที่เขาช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ เขาก็จะหนีออกไปจากพวกโจรจนในที่สุดเนี่ย ไปจนมุมนะครับผมแล้วก็ติดอยู่ที่เหวอันหนึงแล้วต้องกระโดดลงไปที่เหวก็เลยต้องทิ้งปืนยาวพวกเขาแล้วก็ว่ายน้ำหนีไปนะครับผมจนเจอฟาร์มอันหนึ่งที่ทุกคนตายไปหมดแล้วนะครับก็เลยต้องอยู่ที่ฟาร์มอันนี้จนเช้านะครับผมจะได้มีฮอมารับพวกเขานะครับแต่คืนนั้นที่เขาต้องอยู่ที่ฟาร์มอันนี้เหมือนกับมีสิงโตอันหนึงที่จะมาฆ่าพวกเขานะครับสิงโตอันนี้เป็นสิงโตที่เขาเรียกว่าสิงโต Rogue นะครับสิงโต Rogue คือสิงโตที่ไม่ได้อยู่กับกลุ่มนะครับผมแล้วก็เคยริมรสของมนุษย์แล้วแล้วอยากฆ่ามนุษย์ต่อนะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างหนังสงครามกับหนังผีแล้วกันนะครับผมหนัง horror นะครับผมหนังสยองขวัญก็ได้นะครับข้อดีแล้วกันนะครับ สำหรับหนังทุนน้อยขนาดนี้นะครับแอคชั่นหรือว่าช่วงสงครามของเรื่องนี้มันใช้ได้เลยนะครับการใช้อาวุธการขยับตัวการยิงปืนถือว่าใช้ได้นะครับนิ้วก็ไม่ได้เข้าไกลเยอะมากนะครับการขยับตัวก็คล่องแคล่วดีนะครับผม การใช้นักแสดง การฝึกของนักแสดง ถามว่ามันจะดีเท่าแบบหนังพวก Lone Survivor หรือ Black Hawk Down ไหม No พวกนี้เขาไม่ได้ไปนั่งฝึกมาเป็นแบบเดือนๆเลยนะแต่ดูออกว่าพวกเขาก็ได้เหมือนกับมีผู้เชี่ยวชาญด้านปืนมาที่กองถ่ายได้เห็นอุปกรณ์ที่เขาแต่งทุกคนก็ดู ดีใช้ได้นะครับผมทุกคนมีเหมือนกับลักษณะของตัวเอง อย่างเช่นคนที่เป็นคนแอฟริกาที่เป็นทหารรับจ้างเขาก็จะมีอาวุธ AK ทุกคนก็จะมีแบบคุณสมบัติของตัวเขาที่ดูเท่ๆดีที่มันเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่ทหารทั่วๆไปเขาเป็นทหารรับจ้าง อุปกรณ์เขาก็จะไม่ค่อยเหมือนกันหมดนะครับทุกคนก็จะมีอุปกรณ์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ นักแสดงนำเรื่องนี้ก็คือ Megan Fox นะครับผม Megan Fox เป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่แล้ว Megan Fox สวยมากนะครับผมถามว่าเขาเล่นได้ดีไหมนะครับเขาต้องเป็นผู้นำกลุ่มนี้นะครับ ถามว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีไหมนะครับผมในการแสดงที่เป็นหัวหน้า ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับผมถามว่าผมเชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้นำของแบบว่าผู้ชายหนุ่มๆล่ำๆหลายคนที่เหมือนกับดูอารมณ์เป็นทหารรับจ้างผมก็เชื่อได้นะครับพอโอเค ถามว่าแบบโอ้โห100%เล่นดีมากโอ้โหผู้หญิงนี้ต้องเป็นแบบหน่วยรบพิเศษเลย ไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าสำหรับหนัง B grade แบบนี้ พอดูได้ไหมก็พอดูได้เลยนะครับเขาเล่นได้โอเคเลย ก่อนที่ผมจะพูดต่อเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมอยากพูดเกี่ยวกับ Megan Fox นิดหนึ่ง ทุกคนคงจำได้ตอนที่ Megan Fox เล่น Transformer ภาคแรกนะครับ มันจะมีซีนที่เขาเปิดกระโปรงหน้าของรถอะแล้วก็แบบมันสวยมากนะครับ ทุกคนเห็นผู้หญิงคนนี้ครั้งแรก น่าจะช็อกว่าโอ้โหทำไมผู้หญิงคนนี้สวยขนาดนี้คำถามผมคือ ทำไม Megan Fox สวยขนาดนี้แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ดังกว่านี้ ถามว่าทุกคนรู้จัก Megan Fox ไหมรู้จัก แต่ถามว่าเขาได้เล่นหนังคุณภาพเยอะไหม ไม่ค่อยนะครับสำหรับคนที่หน้าตาดีขนาดนี้ การแสดงเขาก็ไม่ได้แย่นะ แต่ทำไมล่ะเขาถึงไม่ได้ดังขนาดนี้ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวผมจะมีทฤษฎีด้วยนะว่าทำไม ผมรู้สึกว่า Megan Fox เนี่ยเขาสวยเกินไป นี่คือปัญหาของเขาทำให้เขาไม่สามารถที่จะดังกว่านี้ หรือว่าเป็นนักแสดงนำได้มากกว่านี้ เขาถึงต้องมาเล่นหนัง B grade แบบนี้ เพราะว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีใครให้เขาเล่นหนังทำไมล่ะครับ ผมก็อย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ผมก็เลยไป Google นะครับผม 50 นักแสดงฮอลลีวูดที่เป็นผู้หญิงนะครับผม ที่หน้าตาดีที่สุดนะครับ มันก็จะมี IMDb ก็เคยมี list มันก็จะ list มา 50 คน จะบอกว่าใน list นี้ 50 คนนะครับ คนเดียวที่อยู่ในนั้นที่เล่นหนัง B grade ก็คือ Megan Fox คนอื่นนี้ก็จะเป็นแบบ Angelina Jolie นะครับผม Jennifer Lawrence Rachel McAdams Anne Hathaway เป็นนักแสดงที่สวยแล้วก็เล่นหนังคุณภาพดี บางคนเคยชิงออสการ์แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ Megan Fox นะครับถามดูว่าคิดเหรอว่า Megan Fox จะได้ชิงออสการ์ No เป็นไปไม่ได้เลยทำไมอ่ะการแสดงเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นทำไมเขาต้องมาเล่นหนัง B grade แบบนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ความหน้าตาดีเขามันหน้าตาดีมากนะครับต้องยอมรับทุกคนต้องยอมรับเลยว่า Megan Fox เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี แต่เขาหน้าตาดีแบบ มันดีเกินไปจนที่ว่าเหมือนกับถ้าจะให้เขาเล่นเป็นบทที่เป็นคนจน หรือว่าบทที่เป็นแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ต้องเป็นผู้หญิงหน้าตาดีเขาจะเล่นได้ไหมนะครับถามว่า ชาร์ลิส ธีโรนเล่นได้ไหมได้ ถามว่าแอน แฮทเวย์เล่นได้ไหมได้เชื่อมันทำตัวถ่อยทำตัวน่าเกลียดได้แต่ถามว่า Megan Fox skill ในการแสดงเขามันขนาดนั้นไหม ผมว่าไม่เพราะอยู่แล้วมันมีปัญหาอื่น อย่างเช่นตอนที่เขาเล่น Transformer ภาค 1 ภาค 2 เขาไปพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับผู้กำกับไมเคิลเบย์แล้วก็สตีเวนสปีลเบิร์กที่เป็นโปรดิวเซอร์หนังบอกไม่เอาผู้หญิงนี้มาเล่นอีกเลย ภาค 3 ก็เลยต้องเปลี่ยนนางเอก มันก็มีหลายอย่างที่เขาอาจจะ พูดอะไรออกมาทางสื่อ หรือว่าทำตัวที่อาจจะไม่ดี ก็รวมๆกันแล้วนะครับ Megan Fox เลยต้องมาเล่นหนัง B grade แบบนี้แต่ถามว่าในเรื่องนี้เขาเล่นได้ดีไหมเขาเล่นได้ดี มันจะมีช่วงที่เวลาเขาจะเข้าโค้งอ่ะถือปืนแล้วก็จะแบบโค้งผ่านกำแพงเขาจะทำแบบซูเปอร์เวอร์แบบเอออย่างเงี้ยนะ <laughs> คือเข้าใจว่าเขาพยายามจะเป็นเหมือนหน่วยรบพิเศษแล้วก็เวลาแบบว่า ผ่านมุมแล้วก็จะอยากให้กระบอกปืนไปถึงก่อน เราจะได้เห็นก่อนอะไรพวกผมเข้าใจหมดเลย แต่เขาทำเวอร์มากเขาทำทุกครั้งที่เขา ผ่านกำแพงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีจุดเล็กๆอย่างนี้ดูว่านักแสดงพวกนี้ไม่ได้ใช้ปืนจริง ๆ แต่เหมือนกับมีคนสอนเขาอาจจะแบบวันสองวันก่อนที่มาถ่าย ถามว่าโอเคไหมโอเคนะครับนักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับคือ Philip Winchester ถ้าใครเคยดู 10 อันดับ นักแสดงฮอลลีวูดที่ยิงปืนอันดับเทพนะครับเขาได้อันดับที่ 2 ผมชอบผู้ชายคนนี้มากเลย ตอนที่ผมดูหนังเรื่องนี้ตอนแรกนี่ผมไม่เคยรู้เลยว่าเขาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าตอนที่เราดู trailer มันจะขึ้นแต่ชื่อ Megan Fox Megan Fox Megan Fox ตลอดเวลาเลยใช่ไหมมันไม่ได้เอ่ยถึง Philip Winchester แล้ว Philip Winchester เป็นนักแสดงที่เล่นดีแล้วก็การใช้ปืนของเขานะครับเยี่ยมมากเลยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Strike Back หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาใช้ปืนได้เยี่ยมมากแล้วในเรื่องนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับเขาเป็นคนเดียวที่ เหนือจากคนอื่นเลย มันจะมีฉากที่เขาเป็น sniper ตอนแรกเขาพลางหน้า ผมก็ดู เฮ้ยทำไมนักแสดงคนนี้แม่งยิงปืนเก่งจังเลยวะ มันคือใครวะ ผมก็มาดูจ้องจ้องเฮ้ยนี่มัน Philip Winchester ป่ะ ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าผมไม่ได้เห็นชื่อเขาโฆษณาใน trailer เลย สรุปว่าตอนหลัง ตอนนี้เขาเดินออกมาแล้ว แล้วก็มาเริ่มเห็นที่เขาพลางหน้ามันค่อยๆหลุดออกไปบอกอ้าวนั่นมัน Philip Winchester จริงๆเขามาโผล่หนังเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วอยู่แล้ว Philip Winchester ใช้ปืนเรื่องนี้คมตลอด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนนิ้วหลุดจากไกทุกการเดินการทุกอย่างของเขานะครับผมใช้ปืนได้ perfect อย่างที่ผมบอกนะ นอกจาก Keanu Reeves แล้วในฮอลลีวูดผมคิดว่าผู้ชายคนนี้นะครับผมใช้ปืนในหนังดีอันดับที่ 2 ในฮอลลีวูดเลยนะครับในความคิดของผมนะครับนั่นคือ Philip Winchester นั่นคือเยี่ยมมากๆเลย อุปกรณ์ดูดีการใช้ปืนดูดีนะครับผมทุกอย่างดูดีไม่ได้ดู excellent ดูดีใช้ได้หมดเลยนะครับผม อีกอย่างที่ผมชอบมากคือเรื่องนี้มันมีความตลกระดับหนึ่งเลย ไม่คิดว่าหนังบู๊แบบนี้จะมีตลกนะ ผมขำกลิ้งหลายรอบเลยโดยเฉพาะตัวละคร <laughs> ผมนึกถึงอันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้วกันเกี่ยวกับไอ้ตอนที่ Philip Winchester เขาวิ่งไปแล้วก็คนเอเชียวิ่งตามบอกให้กูขาสั้นไว้วิ่งตามไม่ทันอย่างเงี้ยมันมีมุกแบบนี้ที่มันตลกแบบ ไม่ได้ตลกมากถ้าเดี๋ยวลองไปดูในหนังแล้วกันนะครับมันจะมีมุกตลกโดยเฉพาะของตัวละครที่เป็นคนเอเชียนะครับที่เล่นได้ขำใช้ได้เลย แล้วก็ทุกคนนะครับจะมีแบบบทสั้นๆที่เขียนมาดีแล้วก็พูดออกมาดี แล้วก็โดยรวมแล้ว มีอารมณ์ขันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมาคุยถึงข้อเสียของหนังนี้นะครับ Oh my god Oh my god ความเป็น B grade หนังเรื่องนี้มันสูงมากเลยนะครับผม สิ่งที่แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือสิงโตนะครับผมที่เป็นตัวเมียในเรื่องที่เป็น CG เนี่ย oh my god มันแย่มากอ่ะมันแย่แบบมันแย่มาก เวลา บางซีนเนี่ยเวลามันมีสัตว์จริง ๆ อยู่นะครับผมไม่พยายามจะไม่สปอยเรื่องนะครับ มันมีสัตว์อื่นๆที่เป็นสามารถที่จะเอามาได้เป็นสัตว์จริงที่ไม่ได้อันตรายแบบสิงโตใช่ปะ แล้วมันดูดีกว่าเยอะเลยมันเห็นชัดเลยว่าแบบ เมื่อกี้ตอนที่ผมให้ออมเขาดูไปแป๊บหนึ่งนะครับออมช่างกล้องผมเขาบอกว่าทำไมสิงโตมันดูลอยขนาดนี้ใช่ครับ สิงโตมันดูลอยมาก CG มันดูแบบสมัยแบบ เกม Play 2 แบบ cutscene ในเกม Play 2 สมัย Resident Evil ภาค 1 ภาค 2 cutscene มันดูแบบ cutscene แบบ CG มันแย่ขนาดเลยนะครับ CG ดูแล้วปวดหัวนะครับ ส่วนการแสดงมันก็ B grade มากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปบู๊โอเคนะครับผมตลกโอเค แต่โอ้โห ตอนที่มันเป็นดราม่านี่คือแบบ เหนื่อยอะ่ะ มันแบบดราม่ามันแย่จนมันกลายเป็นตลก นักแสดงคนหนึ่งที่เล่นเป็นทหารรับจ้างที่เป็นคนแอฟริกา เขาพยายามจะเล่าถึงประวัติเขาที่มันเศร้ามากเลย แล้ววิธีที่เขาพูดแล้วก็ร้องไห้ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นมุกเขาหนังไม่ได้ตั้งใจให้เป็นมุกให้เป็นมุกตลกนะครับผมแต่คนดูนะครับเพราะว่าการแสดงมันแย่มากอาจจะขำออกมาเลยก็ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อเสียอีกอันหนึ่งแล้วก็ตัวร้ายโอ้ตัวร้ายนี่คือแบบไม่มีมิติเลยตัวร้ายคือตัวร้ายนะครับผมต้องฆ่าคนต้องเหี้ยต้องไม่ดีนะครับนั่นก็แค่ตัวร้ายนะครับผมไม่ได้มีแบบว่า ประวัติหรือว่ามีความเป็นมิติหลายๆมิติของตัวละครนะครับก็คือตัวร้ายคือตัวร้ายตัวร้ายคือเหี้ยแค่นั้นเลยนะครับในหนังตอนที่พวกพระเอกต้องโดดเหวนะครับผมเขาต้องทิ้งปืนทำไมเขาถึงต้องทิ้งปืนเหรอเพราะว่าหลังจากนี้ในหนังเนี่ย เขาต้องเจอสิงโตนะครับผมตัวเดียว แล้วสมมติว่าพวกเขาเนี่ยมีปืนยาวครบหมดน่ะสิงโตเนี่ยจะไม่มีปัญหาเขาจะต้องเหลือแค่ปืนสั้นแล้วก็กระสุนไม่กี่กระสุน การเขียนบทหนังมันไม่ค่อยดีนะครับผมเขาเหมือนกับว่าโดดเหวก็ต้องทิ้งปืนยาว จริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับผมเอาปืนยาวติดไปด้วยเขากลัวจมน้ำเขาต้องเอาเสื้อไอ้เกราะกันกระสุนออก แล้วก็ทิ้งปืนยาวแล้วก็โดดลงไปในน้ำนะครับผมถามว่าจริงๆแล้วเขาโยนปืนลงไปก่อนก็ได้ แล้วลองดูดิว่าไปเจอปืนที่หลังก็ได้ไหมเพราะปืนเนี่ยเจอน้ำเนี่ยมันไม่พังอยู่แล้วถูกไหมครับ มันมีความปัญญาอ่อนในหนังแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่แบบว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าบทมันบอกให้เป็นแบบนี้เพราะในอนาคตเดี๋ยวเขาต้องไปเจอเสือโดยที่ไม่มีอาวุธถูกไหมเพราะถ้าเกิดเขามีอาวุธปั๊บเนี่ยเจอสิงโตปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเขาก็ปุ้มสิงโตก็ตายถูกไหมครับเขาเลยต้องมีปืนสั้นเนี่ยมันมีของแบบนี้ในหนังค่อนข้างเยอะเลยที่แบบ ไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องเกิดขึ้น แต่เนี่ยมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราจะได้ดำเนินเรื่องต่อไปได้นะครับ มีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อเสียอันหนึ่งถามว่ามันหงุดหงิดมากไหมไม่มากนะครับ แต่แบบทำไมไม่เอาปืนไปด้วยอ่ะใช่ไหมทำไมไม่กระโดดลงไป แล้วก็สมมติว่าจะจมยิงค่อยทิ้งปืนก็ได้ทำไมต้องรีบทิ้งปืนปืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในสมรภูมิรบนะถูกไหมครับ ประมาณนี้แค่นี้โดยรวมแล้วผมรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ล่ะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ง่ายๆ ตอนที่ผมเห็น trailer นี้ผมคิดว่าหนังแบบสงครามผสมนู่นนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังสงครามผสมซอมบี้เอเลี่ยนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสิงโตนะครับผมก็นึกว่า ดูดูไปเถอะตอน5ทุ่มนะครับผมก็ไปหาเรื่องนี้มาแล้วก็มาดูนะครับผมแล้วก็ผมก็คิดว่าดูไปสักครึ่งชั่วโมงก็หลับใช่ไหมสรุปแล้วหนังมันชั่วโมง 40 ชั่วโมง 50 นาทีผมดูจบเลยแล้วผมสนุกด้วย ผมก็งงมากเลยครับหนังที่มีข้อเสียเยอะไปหมดเลยที่เป็นหนัง B grade ขนาดนี้ แต่ทำไมสนุกไม่รู้มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้ บู๊ก็มันตลกก็ดี นางเอกก็สวย Philip Winchester ก็เท่ มันมีองค์ประกอบหลายๆอันที่รวมกันแล้วทำให้หนังนี้สนุก ไม่ว่าจะมีข้อเสียทุกอันที่ผมพูดนะครับ ผมดูแล้วผมสนุกนะครับ ท่านถามว่าผมจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ดีนะครับ ผมให้สูงมากไม่ได้เพราะมันหนังที่แย่จริง แต่ผมก็ให้ไม่อยากให้ต่ำมากผมก็เป็นหนังที่สนุกนะครับ ผมก็ต้องให้สูงกว่า 5 ผมให้ 7 ไม่ได้นะครับ เพราะว่า 7 มันก็เป็นหนังที่คุณภาพถือว่าดีแล้วนะครับท่านผมขอให้ 6 แล้วกันนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้วสนุก แต่มีข้อเสียเพียบเลยนะครับ ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ Rogue 2020 นะครับนำแสดงโดย Megan Fox และ Philip Winchester ผมอยากพูดอีกอย่างหนึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมตอนท้ายเนี่ยมันมีmessage ที่ผู้กำกับเขาเขียนไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์จริงอยู่แล้วนะครับ เรื่องมันแบบ fake มากๆเลย แต่การที่เสือเนี่ยถูกทรมานในฟาร์มแบบนี้ที่เราจะเห็นในเรื่องนะครับผมที่ถูกเอามาแบบฆ่าแล้วเอามาใช้เป็นพรมแล้วก็เอากระดูกเขามาใช้เป็นยาที่ประเทศจีนของพวกนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเขาก็อยากให้คนเราเห็นว่าแบบมนุษย์เนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้แบบดีเลิศนะครับผมเราทำอะไรแย่ๆตลอดเวลาแล้วก็เขาแค่อยากให้เรารับรู้ว่าของแบบนี้เกิดขึ้นกับเสือในโลกเรานะครับผมก็ถือว่าโดยรวมแล้วโอเคนะครับก็เป็น message ที่ดีเขาเข้าใจว่าแบบเสือมันก็ถูกมนุษย์ทรมานค่อนข้างเยอะเลย มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยใกล้สูญพันธุ์แล้ว แต่มนุษย์ก็ไปล่ามันนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะแต่ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับรู้เพราะว่าผู้กำกับเขาก็เขียนมาไว้ในเรื่องนี้แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันมีจริงๆ เหตุผลที่เสือเกลียดมนุษย์มากๆ ต้องฆ่ามนุษย์มากเขามองมนุษย์เนี่ยไปลุกลามที่ของเสือแล้วก็ไปล้างเผ่าพันธุ์เสือ ไม่ใช่เสือดีครับสิงโตจนเกือบหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรีวิวของ Rogue ปี 2020 ของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่กับไอ้บ้าปืนรีวิวหนังนะครับผม So smooth smooth it's punani peace.